ค่ะมาแล้วค่ะ วันนี้เรามาตลาดท่าน้ำนนท์อีกแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมของอร่อยกันนะคะ วันนี้เราตั้งใจไปกินหลายร้านเลยค่ะ ไปค่ะ
ก๋วยจั๊บเจ๊ล้วนหมูกรอบค่ะ หมูสะเต๊ะเจ๊พันหมูก้อนกลมๆค่ะ
อันนี้เหมือนอุ่นไปในตัวค่ะ อันนี้เท่าไหร่
หมูกรอบหมูแดง
50 บาทนะกล่องละ 50 เตรียมเหมาเลยค่ะ
TW Crispy Pork
หมี่เกี๊ยวแห้ง
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง ชนะเลิศ อร่อยมากค่ะ
บะหมี่ต้มยำก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะ น่ากินมากค่ะ
ร้านแรกเป็นก๋วยจั๊บหมูเจ๊ล้วนค่ะ ขายมา 40 ปีแล้วค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 3 นะคะ
ก๋วยจั๊บเจ๊ล้วนนะคะ ตาหน้าดีหน้าตาดี นะคะร้านค่ะร้านนี้ ชื่อร้านไหมคะ แล้วชิมก่อนค่ะ ชิม
เส้นก๋วยจั๊บเหนียวนุ่ม เราไม่เคยกินเส้นแบบนี้เลยค่ะ
หมูกรอบนะคะ ชิมก่อน นุ่มดี ก๋วยจั๊บ เจ๊ล้วนตลาดท่าน้ำนนท์ค่ะ ดูค่ะ
เข้าทางห้างทองเยาวราชนนท์แท้ค่ะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เจอเลยค่ะ ตรงข้ามกับเจ๊เล็กขนมไข่
กินอ่ะ อร่อยด้วยค่ะ กินแบบไม่ต้องปรุง
อันนี้ถ้าไปทานกลางวันก็แตงหั่นค่ะถ้าไปทานเย็นก็แตง
หมูสะเต๊ะเจ๊พันนะคะ นี่รับเฉพาะเงินสดนะคะ อันนี้เหมือนอุ่นเลยค่ะ
5 2 30 30 50 35 36 360จ้า
อันนี้เป็นร้อนๆค่ะ
ไม้ละ7 บาทค่ะ
เอา10เอาเนี่ยค่ะอ๋อนี่คือราคานะคะ
พี่10 ไม้ถุง 15ไม้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งค่ะเอา15ไม้ค่ะคุณนะ
15 ไม้ค่ะ
ค่ะ15ไม้เลยค่ะ
เอาแตงแบบทานกลางวันหรือทานตอนเย็นคะ
ร้อนๆทานตอนเย็นค่ะ
เอาเป็นลูกดีกว่า
จ้ะได้จ้า
เห็นไหมคะ ถ้าทานกลางวันนะคุณน้าเขาก็จะเอาเป็นแตงที่หั่นให้แต่ถ้าทานตอนเย็นจะเอาเป็นลูกๆค่ะเพราะอะไรคะคุณน้า ถ้าทาน
อันนี้ถ้า
ค่ะ
เราหั่นตอนเช้าๆสายๆถ้ากลางวันก็ยังทานได้อยู่ค่ะ
ค่ะ
แต่อย่างนี้ ถ้าเราไปทานอย่างนี้ถ้าไปทานตอนเย็นมันเละค่ะเราก็จะจัดแบบนี้ไว้ให้
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ถ้าไปทานตอนเย็น หั่นแล้วก็ทานเลยจะอร่อยกว่าอย่างนี้
อ๋อเห็นไหมคะ น่ารักค่ะเจ้าของร้านเขาใส่ใจ
เออ จ้ะถ้าทานกลางวันแล้วก็สะดวกทำให้คุณเลย
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณน้า
ค่ะ
แล้วก็เอาขน
แล้วก็
มปัง
ปัง
1ชุด
อย่างนี้ชุดละ10 บาทพร้อมน้ำจิ้มค่ะ
ค่ะ อันนี้พร้อมน้ำจิ้มเลย
น้ำจิ้มเดียวกับ
หมูสะเต๊ะเลย
น้ำจิ้มเดียวกันเทถ้วยเดียวกัน
อืมค่ะ
หมูสะเต๊ะกับขนมปังก็จุ่มถ้วยเดียวกันเลยง่ายสะดวกค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณน้า
แล้วแบบนี้มันไม่เกี่ยวกับ
อันนี้
เชือกเขียวก็จะเป็น
มีทั้งหมูสะเต๊ะมีทั้งบ๊ะจ่างค่ะ บ๊ะจ่างขายลูกละ 30ค่ะ
ไส้เค็มล้วนค่ะ
อืม
ถ้าเชือกขาวก็จะเป็นมีเผือกหวานเพิ่มไปหนึ่งก้อนก็คือ
คุณอาหนูถามหน่อยทำไมทำเป็นไม้กลมๆค่ะหมูอะค่ะ
ก็เป็นความคิดของเจ๊ค่ะ เป็นความคิดของเจ๊พันธุ์คนนี้ไม่ใช่เจ๊พันธุ์ค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
<laughs> เป็นความคิดของเจ๊พันธุ์ค่ะ
เหรอคะ เออๆ
จ้ะจ้ะ
ก็เลยแปลกนะคะแล้วก็นุ่มด้วย
ก็เป็นความคิดของ เจ๊ทีนึงค่ะ
<laughs> น่ารักมากเลยค่ะใส่ใจลูกค้าทุกสิ่งอย่าง
จ้ะ
<chuckles>
แล้วของเราจะมีอะไรอีกไหมจ๊ะ
พอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
แค่นี้ ขนมปังอันนี้ขนมปัง ขนมปังก็จะได้น้ำด้วย
อ๋อค่ะ
สักครู่นะคะ
อ๋อไม่เป็นไร รู้
<laughs>
ที่ว่าคุยกัน ที่เดินไปถามนู่นบอก
เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะไปร้านข้างนอก
อาอันนี้ร้านดั้งเดิมเหรอคะ
ซึ่งตรงนี้6 โมง6 โมงประมาณ11 โมงหรือ11 โมงกว่าก็จะอยู่ตรงนี้ก่อน
อืมค่ะ
แล้วก็พอ11 โมงแล้วก็เราจะขนของตรงนี้ไปร้านข้างนอกร้านเล็กร้านนอก <laughs> ที่มีป้ายเจ๊พันอยู่อะ
อืมอืมค่ะ ค่ะๆขอบคุณค่ะ หมูสะเต๊ะร้านเจ๊พันธุ์ค่ะ ชิมๆๆ
น้ำจิ้มอร่อย
เป็นไงรสชาติหมูเป็นไงคะหมูอะ
นุ่ม
หมูนุ่มเนาะ
ลูกค้าเดินเข้ามาตลอด
หมูนุ่มมากอะลูกค้าเดินตลอดเลย
ลูกค้าเดินเข้ามาตลอด
ร้านหาหมูร้านหมูกรอบนะคะเจ้าดัง ร้านหมูกรอบ เย้ๆ
ร้านอยู่เลยตลาดท่าน้ำนนท์มาค่ะ เลี้ยวขวาอยู่ฝั่งเดียวกับเมเจอร์ค่ะ
อุ๊ยอันนี้เท่าไร50 บาทเหรอกล่องละ50อุ๊ยเดี๋ยวเหมาเลยค่ะ บะหมี่เกี๊ยว หมูแดง
หมูแดงนุ่มมากค่ะ
ร้าน TW Crispy Pork เจ้าดังเกี๊ยวเป็นแบนๆ แล้วเส้นหมี่เป็นเส้นหมี่เส้นหมี่เส้นเล็กเห็นไหมคะเส้นเล็ก
จริงๆเป็นเส้นบะหมี่ค่ะ พูดผิด
ชิมแบบ
ขออภัยค่ะ
ไม่ต้องปรุง
การชิมของเราเราจะไม่ปรุงรสนะคะร้านทำมายังไงเราก็ชิมแบบนั้นเลยค่ะ
อร่อย เส้น นุ่มๆแล้วมีรสชาติเค็มๆนิดๆค่ะ
มีแบบแช่แข็งจำหน่ายด้วยค่ะ
เป็นแบบแช่
คลิปนี้เราชิมของคาวเรื่องหมูหมูกันไปแล้วนะคะ คลิปหน้าเราไปชิมขนมหวานกันค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ ช่อง Sister Journey ขอบคุณค่ะ